เฮียเดี๋ยวเคยมาแล้วตาน้องตาไผ่ได้ยิน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่กินอาหารกันเหรอคะ <laughs> ทุกคนนั่งจ้องหนูกัน หนูชิมเลยได้ไหมอ่ะ หิวแล้วอ่ะ
อืม
อืม อืม อร่อยค่ะ
อืม
อร่อย อืม จิ้มอู
ลองเบิงลองเบิง้ อืม
นี่พี่พี่พี่ทานแบบนี้ตลอดเลยป่ะคะ
ตลอดเลย
ตลอดเลยเหรอ
กินจุกินเผ็ดกินแบบ
กินจุกินเผ็ดกินดิบ
อืม
ต้องกิน
กินอาหารรสจัด
อือหือ
มันต้องมีตัวช่วยนี่แหละฮะผู้ชมครับ
อ่า
เนี่ยอัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสนะครับตัวนี้ฮะหนึ่งช้อนสามารถทดแทนผักได้ถึงสิบกิโลกรัมเลยนะครับใครที่ชอบกินสุกๆดิบๆกินแบบ
กินเผ็ด
พวกกินเผ็ดบ่อยๆกินของย่างกินของหมักของดองนะครับ
บ่อยๆอืม ค่ะ
ตัวนี้ครับช่วยล้างลำไส้ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้แบบดีท็อกลำไส้เลยแนะนำเลยกรดไหลย้อนหรือว่าท้องผูกคือร่างกายคนเราเนี่ยถ้ากินไปแล้วมันขับออกมาดีผิวเราก็จะสวยไม่เป็นฝ้านะครับ
อืม
ซื้อสองแถมหนึ่งนะครับนี่เลย
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่พอครับแถมขนาดพกพาอีกหนึ่งกล่องในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับฝากตัวนี้เลยพี่อิทกินมานานการันตีเลย